สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็อยู่ที่ต้นมะนาวนะคะ จะมาทำอะไรกับต้นมะนาวนะคะ ที่กำลังงามเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ พืชผักต่างๆนะคะ ก็กำลังงามเลยนะคะ ติดดอกออกผลเยอะมากมายแบบนี้เลยนะคะ เหมือนต้นมะนาวต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะลูกเล็กๆแล้วก็ที่กำลังออกดอกก็เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเจอแบบนี้เราจะทำยังไงคะ กลัวใช่ไหมคะว่ากลัวดอกจะหล่นลูกจะหล่นแล้ว จะไม่มีผลผลิตให้เรากินใช่ค่ะ มันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเจอแบบนี้ ลูกดกดกดอกเยอะๆนะคะกำลังออกนะคะกระแทกปุ๋ยเข้าไปเลยนะคะ กระแทกปุ๋ยเข้าไปก็คือ การบำรุงเขานะคะ เราบำรุงเขาได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้พืชนั้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็ สร้าง กำลังให้กับลูกแล้วก็ดอกนะคะ เพื่อให้ขั้วเหนียวติดทนนานๆนะคะ ไม่หลุดไม่หล่นนะคะ เคยเจอปัญหาใช่ไหมคะ ลูกดกเต็มต้นเลย ดอกก็กำลังออกลูกก็อ่อนๆ แต่แล้วปรากฏว่าร่วงหลุดหมดใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้กระแทกปุ๋ยเข้าไปเลยนะคะ ปุ๋ยที่เราจะใส่นะคะ เป็นปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้พืชของเรางามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคมี อินทรีย์ หรือน้ำหมักต่างๆนะคะ เราสามารถนำมาใส่แล้วก็บำรุงให้กับต้นพืชของเราได้นะคะทำให้พืชของเราแข็งแรงนะคะเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะยายแมวก็จะมากระแทกปุ๋ยใส่ลงไปนะคะทำให้ลูกมะนาวแล้วก็ดอกที่ติดนะคะ ติดทนนะคะ แล้วก็ติดขั้วเหนียวๆนะคะ ไม่หลุดไม่ร่วงง่ายๆนะคะ ปุ๋ยที่จะนำมาใส่ในวันนี้นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ขี้วัวแห้งนะคะ ส่วนมากแล้วพืชหรือต้นไม้ต่างๆ ที่ยายแมวปลูกนะคะ ก็จะใส่ขี้วัวแห้งหรือน้ำหมักต่างๆนะคะ ที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ สะดวกแบบไหนไม่ว่าจะเป็นเคมี น้ำหมักปุ๋ย อินทรีย์ ปุ๋ยเคมีต่างๆ เราสะดวกแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นนะคะ ใช้ได้หมดนะคะ นี่ค่ะยายแมวนะคะ ก็จะใช้แต่ปุ๋ยคอกตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ มีค่าไนโตรเจนสูงนะคะ แล้วก็ทำให้พืชผักของเรางามจริงๆนะคะสำหรับขี้วัวนะคะ บรรพบุรุษของเราก็ใช้มาเนิ่นนานเลยนะคะสำหรับขี้วัวแห้งนะคะวิธีการใช้ไม่ยากนะคะเราจะนำขี้วัวแห้งตัวนี้นะคะไปโรยที่โคนต้นนะคะแต่ผลเสียก็มีนะคะอย่าใช้มากนะคะใช้แค่พอประมาณนะคะกะเอานะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะเค็มนะคะสำหรับปุ๋ยคอกนะคะไม่เคยชิมแล้วค่ะแต่รู้นะคะว่าขี้วัวมันเค็มนะคะใส่แค่พอประมาณนะคะเพราะว่าถ้าใส่เยอะไปนะคะจะเป็นผลเสียให้กับต้นพืชของเราได้นะคะอาจจะตายได้นะคะเดี๋ยวยายแมวก็จะโรยไปรอบๆโคนต้นมะนาวต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะโรยไปเลยให้รอบๆนะคะ ผู้ช่วยมาช่วยนะคะช่วยให้กำลังใจนะคะ ติดขอบสนามก็ว่าได้นะคะแบบนี้ น่ารักค่ะมาอีกตัวแล้วค่ะ นี่โรยไปทั่วๆแบบนี้นะคะแต่ถ้าท่านใดนะคะมีน้ำหมักขี้วัวนะคะก็ดีนะคะเพราะว่าเป็นน้ำนะคะก็จะซึมหารากได้เลยนะคะส่วนขี้วัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะเดี๋ยวเวลาฝนตกนะคะเขาก็จะค่อยๆซึมสู่รากเองนะคะใช้ได้หมดนะคะสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ ค่ะเห็นไหมคะทั้งลูกทั้งดอกนะคะติดเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะกระแทกปุ๋ยเข้าไปเลยนะคะทำให้ลูกและดอกนะคะติดทนติดเหนียวนะคะไม่หลุดไม่ร่วงนะคะใช้ได้ผลนะคะสำหรับวิธีนี้นะคะถ้าท่านใดนะคะเจอปัญหาลูกหลุดร่วงหรือดอกหลุดร่วงนะคะเพราะว่าเขาขาดสารอาหารนะคะเพราะฉะนั้นบำรุงไปเลยนะคะให้เขาแข็งแรงนะคะเขาก็ส่งผลให้ลูกให้ดอกขั้วของเขานะคะแข็งแรงเหนียวทนทานนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะในการบำรุงดูแลต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะให้อยู่ทนแล้วก็ มีผลผลิตให้เรากินนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆนะคะที่นำมาแชร์นำมาบอกนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อแนะนำนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเห็นลูกดกผลดกดอกติดเยอะแบบนี้ก็ชื่นใจค่ะ